กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ดูเมฆอิสานไทบ้านครับ ครับ เพนียดเวียดนามใกล้เสร็จแล้วครับ ดูครับ รอย้อนแสง ดูที่แขนครับ ไม้ มาเลยๆ ครับ ดูครับ ดูก้นข้างล่าง หนักมากเลยครับ ดูสภาพเขา กาวติดมือ นี่ครับ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ทางเข้า ทางเข้า ก็มีแค่นี้ครับ นั่งทำอยู่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลือแค่ด้านบนครับ เหลือแค่ด้านบนกับใส่ตัวตบครับ แค่นี้ครับ ดูที่แขน โอ้ย ย้อนแสง ดูนะครับ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ